สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DeeNai Channel นะคะเย้ วันนี้นะคะอยู่เซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันนั้นก็ติดตามกันด้วยนะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่ Siam Carnival นะคะ แล้วก็เรามี แขกรับเชิญมาด้วยค่ะทุกคน คือเขาแบบหน้าแบบ เหมือนคนคนหนึ่งใน BNK มากๆค่ะ อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม เย้ <laughs> น้องจ๋านะคะทุกคน เดี๋ยวเดินลงบันไดก่อนเดี๋ยวตก <laughs> มืดเลยทีนี้ น้องหน้าเหมือนผักโขมไหมผักโขม BNK เหมือนมาก ขอวาร์ปค่ะขอวาร์ป <laughs> เดี๋ยวไว้แปะให้เนาะทุกคนเดี๋ยวก็จะแปะ เพราะว่านายตัดต่อไปแล้วค่ะ <laughs> ตัดไปแล้วก็จะแปะให้นะคะทุกคน น้องน่ารักมากเลยอะ น่ารักเหมือนพี่ไน
All I want for Christmas is
ไอ้บ้าเขิน ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะ เราจะเล่นให้ครบทุกอย่างเลยจริงๆ แต่ว่าเอ้ย ตัง อ๋อ เดี๋ยวปล้นพี่ชายเอาค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ Siam Carnival แล้วนะคะ ตรงหลังเซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเล่นอะไรกันบ้างกับน้องจ๋านะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องถ่ายรูปอยู่ ไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องบินค่ะทุกคน
ทำเรื่องงานแล้ว น่าหมายถึงงานถ่ายรูปนี่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คือโฉมหน้าคนที่จะไปกับเรา มันโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นเลย
บอกกันแล้ว โอเค
เย่ อันนี้คือหน้าเราสองคนนะคะ ก่อนขึ้น เดี๋ยวพอตอนลงมา เดี๋ยวรู้เรื่อง
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
เราจะรอดไหมคะ
รอด
ไม่หมายถึงพี่อาจจะรอดหรือเปล่า
รอดสิแหม
เออกลัว ไอ้บ้าเอ้ย น้องดูไม่กลัวเลยทุกคนช่วยด้วย
จริงๆก็กลัวนะ แต่ว่าคิดว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกมีพี่อยู่ไม่กลัวหรอก
จ้า เรายังมั่นใจเลยในตัวพี่เยอะ
สรุปลงมาคือ
ไม่ได้นะ เย่ ผู้ร่วมชะตากรรม ทั้งสองท่าน โอ้ ต้องรอดค่ะ
Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side.
สภาพผมคือพังมากค่ะทุกคน ต่อไปเราจะมาเล่น อะไรวะ Music Express ค่ะทุกคน เติร์ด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  ทุกคน Music Express สนุกมากค่ะ I love มันมีแบบไปข้างหน้าใช่ไหมวนข้างหน้าแล้วก็มีถอยข้างหลังด้วย สนุกไหม
มันมากมันที่สุด <laughs>
มันมากจริง จริงมันมากค่ะ
มีแต่คนถามว่า แบบไม่เป็นไรเลยเหรอ ก็นี่ก็แบบเออยังโอเคนะ แต่แบบคอเริ่มแบบโอ้ต้องไปหาหมอกระดูกแล้วมั้ง
น้องคอเคสค่ะตานายอ่ะ
<laughs>
คอพัง <laughs> กินหนักมาก มากมาก
Oh, baby, oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear.
A few moments later.
ทุกคนคะ คือเวียนหัวมาก จะอ้วกแล้วอะ มันเวียนหัวมากเว้ย เวียนหัว เวียนหัวสุดๆค่ะ เข้าใจแล้วทำไมคนถึงไม่ค่อยขึ้นปลาหมึกมาเล่นกัน มันเวียนหัวแบบนี้นี่เอง ดูเรื่องแล้วนะทุกคน ตามรอบสองค่ะทุกคน รอบนี้เล่นกันสองคน
เรารอดไหมคะ
เราต้องรอดนะคะ
รอดสิ
ต้องรอดแหละ
อย่างมากก็แค่ปวดคอ
อย่างมากก็พรุ่งนี้ก็ระบม
ตาย
นิดหน่อย ตื่นมาเสียงก็จะไม่มีหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ผมยุ่งเลยค่ะ เล่นแต่ละอย่าง
I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I have?
ตอนนี้ปวดคอปวดหลัง
All I want
ไม่ไหวแล้ว
ผมยุ่งแบบ
หน้าชามากค่ะทุกคน คืออากาศมันเย็นมากแล้วแบบ
ดีนะอากาศมันเย็นไม่งั้นถ้าเกิดอากาศร้อนเราจะคงจะแบบหน้าแบบเยิ้มละลาย
นี่
ดูผมแบบผมนี่แบบตอนแรกอะผมยังฟูๆนะ ตอนนี้นี่ผมเหนียวนี่
อ้าว
ลงกัน
เขาไม่เปิดให้เราลง
Everyone is singing.
อ๋อ เปิดแล้วนี่หว่า โอ๊ย เราต้อง challenge เดินให้ตรงค่ะตอนนี้
มันมากค่ะ ตอนนี้คือ เดินแล้วก็จะแบบโอ้โอ้
โอ้ยเซ challenge เดินให้ตรง
ตอนนี้รู้สึกเหมือนหัวแบบเหมือนมีใครมากดแบบปุ๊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 บ
<coughs> โอ้ย
รู้สึกเหมือนเดินแล้วแบบเหมือนทรายดูดข้างล่างอะรู้สึกเหมือนกันไหมแบบโคลนดูดทรายดูดแล้วเราก็ยุบยุบยุบลงไป
จริง คือเราจะต้องเดินให้ตรงเว้ย จบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวงาน Siam Carnival Funfair นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย